ก็สวัสดีนะคะ
เราก็อยาก ฉันด้วยนะ
อาจจะไม่เห็นหน้าเราเนาะ
อืม
อยากเห็นไหมคะ คงจะไม่อยากเห็นเนาะ ก็เคยเห็นกันมาแล้วจริงไหมคะ วันนี้เราก็จะมาทำสลามเช่นเดิมค่ะ แต่อาจจะทำน้อยหน่อยเพราะ เรากลัวหมดนะคะ อาจจะมีแมวเราเข้ามาด้วย น้ำเจ้าน้ำลาย มันเข้ามาเคล้าเคลียร์กันตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตู้เก็บสลามของเรานะคะ เรามีสลามที่สำเร็จแล้วนะคะสองกระปุกค่ะ นี่ อันนี้ฟองโซดานะคะ ส่วนนี้มัด มัทฉะเขียวค่ะ เราจะไม่ทำซ้ำกัน นี่ค่ะ น้ำยาทำสลามที่มาจากกินชูรินบอแรกนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มทำเลยนะคะ อาจจะ อาจจะไม่ประสบ
วันนี้นายก็ขยัน
ผลสำเร็จนะคะ
ถึงกับแต่งนิทานรองเท้ามาช่วยฉันอะ
อาจจะนะคะ เราจะใส่
เบื่อนะด้วนอะก็เลยรีบออกมา
เรื่องยายแปดหรอไม่มีเกษตร
เราจะดูก่อนว่าเราจะใส่
ก็ใช่ไง
สูตรอะไรดีนะ
เป็นแม่ก็ไม่ใช่นะแต่ชอบมายุ่งวุ่นวายเรื่องหาแฟนให้อยู่ได้
นี่ เราจะใส่ไปนิดนึง
แล้ว ทำไมนายไม่บอกไปหรอว่านายมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
คนที่ชอบอะไรเอาอะไรมาพูดนะ
อ้าวทำไมจะพูดไม่ได้นาด้วนจะได้เลิกยุ่งกับนายไง
นี่ แล้วเราก็จะใส่สีเหลืองนะคะ อาจจะอาจจะแบบ
ยอมรับแล้วใช่ไหมว่านายมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
สีเราเมื่อกี้นะคะ มันอาจจะ
เลิกพูดอะไรไร้สาระได้แล้ว เอาซ้อมเสร็จแล้ว เอ้ยปาล์มลงเปิดน้ำดิ
ระเกะระกะ
ครับครับ
ก็ ใส่สีไปตามที่ ชอบกันเลยนะคะ นี่เราก็จะใส่เป็นสีเหลืองนะ
มีตรงไหนเสียไหม
มีตรงนู้นอะ
อาจจะน้อยเกินไปไหมอะ เราจะไปทำตาประทับ ตาประทับของร้านเรา ก็ไม่ได้เป็นร้านแล้วค่ะ มันก็ ที่เชิงเป็นร้านอะ
เป็นอะไรอีกแล้วหน้าแปลก
ก็ไม่ได้ขายนะ
ๆด่าเลย รู้นะว่ามีอะไร ไม่ต้องมาปิดบังกันเลย
เอางี้
เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนมากเลย
ฉันจะถามนายเป็นครั้งสุดท้าย
เราจะใส่
ตกลง นายชอบใครอยู่หรือเปล่า
ก็
อีกแล้ว
ใส่ไปเพิ่ม
เรื่องนี้อีกแล้ว เธอจะอยากรู้ไปทำไมวะบัวเรื่องนี้มันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเธอเลย
อีกนิดเดียว
ทำไมจะไม่เกี่ยว ก็ไหนนายบอกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของนายไง ชีวิตนายขาดฉันไม่ได้ เพราะฉะนั้นนายห้ามมีความลับกับฉันเด็ดขาด
เอาอย่างนี้ ไว้ถ้าฉันพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะบอกเธอเป็นคนแรกเลย แล้วก็จะสาธยายแบบละเอียดยิบเนี่ยเอาให้เธอเบื่อที่จะฟังเลยตกลงไหม
นี่ หมายความว่า นายชอบใครอยู่จริงๆใช่ไหม
ชิ้นนี้อาจจะยาวไปบ้าง เราก็จะตัดตัดต่อต่อเอานะคะ นี่ค่ะ เชิงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
หนูบัว มากินข้าวกับพ่อไหมลูก
สีเราจะยังไม่เข้ากัน
บัวยังไม่หิวอะจ้ะพ่อกับน้าดาวกินก่อนเลยนะ
เราพยายามจะ
บัว
ให้เห็นทุกส่วนนะคะ
เหนื่อยหรือเปล่าหน้าตาดูไม่สดชื่นเลย นิดหน่อยค่ะน้าดาว
งั้นก็ไปอาบน้ำอาบท่าให้มันสดชื่นก่อนแล้วค่อยมากินข้าวกับพ่อพ่อรอได้
สูตรนี้เราอาจจะไม่ใช้ น้ำยากลีเซอรีนบอแรกซ์ก็ได้อาจจะใช้ น้ำยาล้างตาก็เป็นไปได้
บัวคงยังไม่กินหรอกจ้ะพ่อ มันรู้สึกตึบๆยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะเดี๋ยวบัวว่าบัวจะอาบน้ำแล้วเข้านอนเลยดีกว่า
เออ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวลูก
สีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ไม่สบายหรือเปล่า
แล้วก็จะไปหยิบพวกครีมเพิ่มนะคะรอรอ
เปล่าจ้ะพ่อ
แป๊บหนึ่งนะคะ
งั้นบัวไปอาบน้ำก่อนนะ
มาแล้วนี่ค่ะ
ดูได้ทั้งครอบครัวเลยตื้นตันใจตลอดเราไม่สามารถละสายตาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลย
มาพร้อม ครีมนวดนะคะ เราจะใส่ฝากรีเซอรีนบอแรกซ์มา
ราชนิพนธ์บทเพลงในดวงใจป้าชมฟรีสองถึงเจ็ดธันวาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศ
จะใส่เป็น อันเก่านะคะ อันใหม่ยังไม่ได้ถอด ยังไม่ได้ถอดไปนะคะ
อ๋อ ชอบแบบไหนอะ โอ้
ว้าย
แบบนั้นเนี่ยสองใจที่ถูกกันด้วยซอสบาร์บีคิวเข้มข้นหอมกลิ่นโปรไฟ
เลอะค่ะเลอะเลอะ คลิปนี้อาจจะเลอะไปบ้างนะคะ
เค เอฟ ซี Barbecue Combo Box อร่อยได้เต็มคู่ถึงห้ามกราคม
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราก็จะ คนค่ะ
แต่งหน้าแบบนี้ดีไหม
ขอบอกนะคะว่าสูตรนี้สูตรมั่วค่ะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะ และครีมและครีมนวดที่เราใช้ก็จะเป็นแบบ อะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาบอก อีกทีนะคะ เดี๋ยวไปเอาแชมพูก่อน เราก็มาอีกแล้วนะคะนี่ของ เรารู้แล้วค่ะของอะไร ของคริสเมนะคะ มันจะเป็นในนั่นค่ะ มันจะเป็นแบบ แวววับแวววับ วับวับแววแวว
จนอดใจไม่ได้
นะคะ
เทรสเพียบเพื่อนก็พึ่งเทรสห้ารสและสองรสใหม่เข้มข้นแท่งบางกรอบ รู้นะว่าอร่อย
เดี๋ยวเราก็
ไอศกรีมเนสเล่ไมโลอร่อยเต็ม
วันจันทร์เพื่อนๆคงหยุดใช่ไหมคะ
ไลค์เลย
ฮะ จันทร์ที่ห้าธันวาคมสองห้า สองห้าห้าแปดนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป อุ้ย สีวาระยิบระยับเลยค่ะ
สปอร์ตใจถึง
สวยจัง เพราะนี่แน่เลยค่ะ
ภาพลักษณ์ใหม่แห่ง Eco Car Style Sport New Suzuki ซี เอส อาร์ เอส จองและรับรถวันนี้ดอกเบี้ย
เลอะเลยอะค่ะ
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง
เอาไว้ข้างนอกดีกว่า
สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
คน คนค่ะ มนุษย์ค่ะ มนุษย์ มนุษย์นะคะ ตามเราทันไหมคะ ตามมุกเสี่ยวเราทันไหมคะ มนุษย์นะคะ ไม่ใช่คน ต้องเป็นเปรียบเป็นมนุษย์ค่ะ เพราะมนุษย์ประเสริฐกว่าคนนะคะ <laughs> ขำ นี่นะคะ แล้วก็จะมาใส่น้ำยาทำสลามของเรา เยอะไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาแค่นี้พอ รอเล่นค่ะ เดี๋ยวจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เกิดมันยังไม่เป็นก็ค่อยใส่เพิ่ม อุ้ยแต่มันใสมากเลยนะคะ ดูแล้วอะ นี่ค่ะก็ใส่เพิ่มอีกนะคะ แล้วเราจะบอกให้กินชลีบอลแหลกนี่มันในนั่น มันแบบ มันๆนะคะ กินชลีบอลแหลกมันนะคะ ถ้าเกิด พวกคุณลองจับดีๆดูค่ะ มันมันมากเลยนะคะ ดูไหมคะกินชลีบอลแหลกที่เราใส่ไปประมาณ นิดหนึ่งแล้วก็ กินชลีบอลแหลกประมาณ แบบ ตรงก้นๆนะคะ กับน้ำอีกสองช้อนอ่ะ โอ้ยใช้ได้ประมาณสามสูตรหนึ่งสอง แล้วก็สาม เดี๋ยวสูตรที่สี่ก็ อาจจะหมดนะคะ
เมื่อฉันไม่อยู่
ไม่ก็หมดตั้งแต่สูตรที่สาม ไม่ก็สูตรที่ห้าค่ะ เพราะ เราก็ทำสลามแบบ ใช้กินชลีบอแรกนิดเดียวนะคะ
แม่เพิ่งจะรู้ว่าที่ชายกลางทำดีก่อนที่จะมาเพราะเขามีแผนการ
ถ้าเราใช้เยอะเกินไปแบบ
อยู่แต่ในบ้านแล้วคอยตบมันไว้
มันอาจจะ
ติดตามชมคืนนี้ ช่องเจ็ดสี
มัน อาจจะ
ตัดสินใจที่จะไม่เรียนต่อแล้วค่ะ
มาหนึ่ง มันคำก่อน มันอาจจะแข็งเกินไปค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ สรุป ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย